สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันใหม่นะคะ ตอนเช้าที่อิตาลีนะคะ
Ja. Jeg har sett mobil.
ทานอาหารกันค่ะทุกคน อาหารเช้านะคะ มีไข่สองฟองคนละฟอง ขอบคุณมากค่ะ Thank you. สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันใหม่นะคะ ตอนเช้าที่อิตาลีนะคะ เราก็ตื่นขึ้นมาได้ทานอาหารทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็ออกมาเดิน เพื่อเป็นการชมประเทศอิตาลีนะคะ <laughs> ให้ดูด้านหลังไปด้วยนะคะ ภาพด้านหลังแล้วก็ไม่เป็นก็พูดไปด้วย เสียงรถเสียงลานะคะ ติดถนน เป็นถนนคนเดินฟุตบาทใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
Det var ikke sånne nøkkelringer hun ville ha.
Jo, jo, sikkert.
Nei, ikke sånn.
Nei, ikke turister.
Det er turist.
Eh, turist. Vi kan se etterpå når vi ser det. เออเมื่อกี้ลูกสาวโทรมาบอกว่าให้ซื้อเอ่อพวงกุญแจให้หน่อย เป็นพวงกุญแจจากประเทศนี้ เห็นแล้วค่ะเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูให้ลูกนะคะ เดี๋ยวมาเลือกให้ลูกคุณลุงไปไกลแล้วนู่นไปไกลค่ะ เนี่ย เนี่ยรถลานะคะดูรถลาที่นี่เดินก็ต้องดูทางด้วย <laughs> คือตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกของแม่เพ็ญแล้วก็แข่งครั้งแรกของคุณลุงนะคะ เป็นถนนคนเดินมีอะไรน่าชมเยอะแยะเลย นี่ก็เป็นคาเฟ่ข้างทาง นั่งดื่มนั่งกินเหมือนตอนเช้าเหมือนที่ประเทศไทยเลย แต่ว่าส่วนมากจะมีเป็น
Vi har samme maten som vi fikk til frokost, ikke sant?
พิซซ่า เออย่าเนี่ยที่เราให้ได้จาก hotel วันนี้ ดูลักษณะตึกของเขามีแต่ตึกใหญ่ๆเก่าๆนะคะ เนี่ย แล้วก็มีแต่ตึกที่สำคัญสำคัญ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูที่ขนาดนั้นนะคะ รายละเอียดเอ่อไม่มีคือถ่ายให้ดูเฉยๆเพราะว่าจะได้ต้องดูดูรายละเอียดนะคะ คือถ่ายให้ดูเป็นเมืองเก่า โรงแรมของแม่เพนก็เป็นตึกเก่าเหมือนกันเลยค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองเก่านะคะ เป็นเมืองเก่า เป็นเมืองเอ่อเล็กๆ แต่ก็เจริญนะคะ ทุกคน เราจะมาขึ้นรถเมล์คุณลุงอยากจะชมสถานที่สถานที่หนึ่งเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ไปด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นร้านขายหนังสือนะคะ แกเดินเข้าออกหลายร้านเลยค่ะ หาหนังสือที่ต้องการ คือแกจะหาอ่าดิชันนารีอังกฤษอิตาลีอะค่ะ นี่อีกร้านหนึ่งร้านติดติดกันเลยนะคะ เข้าหลายร้านแล้วไม่เจอ ไม่ได้หนังสือที่แกต้องการ จะเป็นหนังสือดิชันนารีชันนารีเอ่ออังกฤษอิตาลีอิตาลีอังกฤษนะคะในเล่มเดียวกันแล้วมันไม่มี และแกก็เดินถาม มาครั้งแรกก็อย่างเงี้ยค่ะ คือ จะต้องช่วยเหลือตัวเอง เนี่ยมีหนังสืออะไรต่ออะไรที่มัน น่าสนใจอยู่นะคะ เกี่ยวกับ ศาสนาของเขาค่ะ เขานับถือ เขานับถือศาสนาอ่าเขาเรียกว่าศาสนาอะไรนะ คือเขาเรียกว่าศาสนาคาทูนคาทอลิกค่ะ เรียกว่าคาทอลิกนะคะ นี่ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับคาทอลิก คุณลุงก็เข้าไปข้างในอยู่ หวังว่าคงได้หนังสือที่ต้องการนะคะ กำลังยืนสอบถามอยู่ค่ะ คนขายก็กำลังหาอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ ต่างชาติต่างภาษา ได้หรือเปล่าเนาะ ได้หนังสือที่ต้องการเลยค่ะ ถืออยู่ <laughs> เดินต่อค่ะ โอ้ย อันเนี้ยขายเยอะเลย ฮะ ก็เสแปลกๆนะคะ ถ่ายมาให้ดู แปลกๆจะสวย เดินดูหนังสือค่ะ เดินด้วย เดินดูหนังสือเพื่อเป็นการอ่าน หาทางออกว่าจะไปไหน ได้มาแล้วก็อ่านเลย เก่งมากเลย ฝรั่งนี่เก่งมากเลยนะ อ่านคัด อ่านแมปหรือว่าอ่านแผนที่สุดยอดเลยนะ แกอ่านแผนที่แผนที่เก่งมากๆเลยค่ะ ไปกับแกไม่ต้องกลัวหลง หลงก็ใช้เวลา กลับนิดหน่อยไม่เป็นไร ตามถนนก็จะมีขายของต่างๆ คล้ายๆกับเมืองไทยค่ะ ก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะ เยอะมากเลย อุ้ยเครื่องบินเครื่องบินอยู่ข้างบน <laughs> มีแต่ชุดใส่สบายๆนะคะ น่ะมีแต่ชุดใส่สบายๆ ขายของ ตลอดเส้นทางเลยนะคะ เดินไปเรื่อยค่ะทุกคน คือมีชีวิตชีวามากคนเยอะ แล้วก็อากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศไม่หนาว คือ เย็นสบายๆ โอ้เยอะมากเลยของพวกเนี้ย ของชำร่วยนะคะ เยอะมากเดี๋ยวจะซื้อ ถ่ายให้ชมบ้านช่อง อันนี้ก็เป็นพาร์ทเมนต์เป็น อ่าพาร์ทเมนต์ที่เขาเช่าเขาอยู่กันปกตินะคะ ก็จะอยู่กันธรรมดาเป็นเหมือนบ้านเช่าพาร์ทเมนต์เช่าที่เมืองไทยเรามี เสื้อผ้าตากอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ ที่นอร์เวย์นี่ไม่ได้เลย แต่ที่เนี่ยมันเหมือนเมืองไทยเลยนะเนี่ย ตากผ้าอยู่ข้างถนนเนี่ย เหมือนกันเลยอิตาลี อันนี้เป็นถนนเล็กๆออกมาจากถนนใหญ่ค่ะ เสื้อผ้าห้อยเต็มเลยนะ อันนี้เป็นที่อยู่ของคนธรรมดาคนธรรมดาชาวบ้านทั่วไปค่ะ เหมือนกรุงเทพเลยอ่ะ เป็นทางเล็กๆนะ เนี่ยเขาจะมีสอง ช่อง เป็นบ้านคนธรรมดานะคะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นตึกสูงแล้วก็บางๆ จะมีซอยแคบๆให้คนเดินให้ถนนวิ่งนะคะ เนี่ยแล้วก็ซ้ายมือนี่ก็จะแยกออกไปเหมือนเดิม เหมือนกันเลย มาแล้วก็มาถ่ายให้ชมค่ะ อิตาลี อิตาลี ตรงนี้ก็เป็นที่โล่งนะคะทุกคน แม่เพ็ญก็จะจำไม่ได้ว่า มันชื่ออะไรบ้าง ส่วนข้างหน้านั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่า embassy ของ ประเทศต่างๆค่ะ เห็นธง ปักอยู่ข้างหน้าโน้น เดินเข้าไปในซอยค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าอย่างงี้ก็เรียกว่าอิตาลีเลยค่ะ เห็นแต่ในภาพนะคะ ก็จะเป็นตึกสูงๆ แล้วก็จะเป็น ทางทางกรอบ เรียกว่าทางกรอบนะ ทางแคบๆ เป็นซอยเข้าไปลึกๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นซอกอย่างนี้เยอะเลยนะ ตื่นเต้นนะ <laughs> ตื่นเต้น เห็นแต่อยู่ในภาพ ตอนนี้ได้มาเดินอยู่ในซอก พวกนี้ เป็นบ้านคนธรรมดา ที่อยู่คือชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ซอยลึกเลี้ยวไปเลี้ยวมานะคะ คุณลุงเริ่มเหนื่อยแล้วแกบอกว่าเดี๋ยวหาที่นั่ง <laughs> ยังไม่มีที่นั่งเลยค่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ยังไม่มีที่นั่งเลย อย่างเช่นกาแฟ ร้านกาแฟ ยังไม่เจอ เราเดินมาจากทางนี้ค่ะ ซอยเล็กๆ ก็ตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะคะทุกคน ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหน นี่ก็อีกแยกหนึ่ง อุ้ย กะว่าจะ ถ่ายตรงเนี้ย รถมาตันพอดีเลย มาจอดพอดีเลยอ่ะ แล้วก็จะเลี้ยวทางนี้ นี่ก็เป็นทางแยกอีกทางหนึ่ง เราเลือกจะมาซอยนี้ค่ะ คุณลุงก็อ่านแผนที่มาตลอดเลย หรือว่าจะมีอะไรข้างหน้านั้น ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ไปดูด้วยกันนะคะทุกคน เป็นซอกอย่างนี้หมดเลยนะ